สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ 18 มิถุนายน 2566 คลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ 2 ทุ่มเศษๆนะครับอสม.มีหนี้นอกระบบไหมครับใครมีหนี้นอกระบบ ลงทะเบียนให้ธกส.ช่วยได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วโครงการนี้ไม่ใช่โครงการของอสม.นะครับ เป็นโครงการของประชาชนทั่วไปนี่แหละที่ใครมีหนี้นอกระบบ เป็นเกษตรกรบ้างเป็นบุคคลในครัวเรือนเกษตรกรบ้างทำนองนี้นะครับ ถ้าท่านมีหนี้นอกระบบ ก็ลงทะเบียน เขาให้ลงทะเบียนได้ครัวเรือนละ1คนนะครับ เป็นครัวเรือนเกษตรเป็นเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนเกษตรกรอสม.ก็น่าจะเป็นเกษตรกรเนาะทำนาทำอะไรอยู่ ก็ เราไม่เวลาเราลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือหนี้นอกระบบจากธกส.นี่ เราไม่ได้ลงในฐานะอสม.เราลงในฐานะ เกษตรกรนะครับ หรือบุคคลในครอบครัวเราก็ได้ ลงใครอยากจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ โดยขณะนี้ธกส.เขามีโครงการ หนี้นอกบอกธกส.ซึ่งใครมีหนี้นอกระบบไม่ต้องกังวลใจธกส.พร้อมให้ความช่วยเหลือท่านนะครับก็ต้องลงทะเบียนนะครับ ซึ่ง ข้อมูลของการลงทะเบียนก็ผู้ที่จะลงทะเบียนก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนเตรียมเลยครับ ดูข้อมูลตามด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เตรียมที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเอาไว้ แล้วก็เตรียมที่อยู่ที่ให้ติดต่อได้ที่เขาจะส่งเอกสารมาให้หรือที่อยู่จะติดต่อกับธกส.เบอร์โทรศัพท์มือถือครับ แล้วก็ภาระหนี้นอกระบบทั้งหมดมีเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เป็นหนี้กู้เขาไว้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ชำระหนี้ไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะไรทำนองนี้นะครับเป็นหนี้นอกระบบนะครับธกส.ก็จะช่วย ทีนี้ เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนะครับ หนี้ที่เราเป็นนั้น ที่ต้องการรับความช่วยเหลือจากธกส.นั้น ต้องเป็นหนี้ ที่เจ้าหนี้ไม่ใช่สถาบันการเงินอันนี้รายละเอียดต้องถามธกส.นะครับหมายความว่ายังไง นะครับ คือเจ้าหนี้เราไม่ใช่สถาบันการเงิน ก็แสดงว่าเราไปกู้หนี้ยืมสินกับคนทั่วไปยืมเงินดอกเอาใบนา โฉนดอะไรไปจำไว้อะไรก็แล้วแต่ทำนองนี้นะครับ ไม่ใช่สถาบันการเงิน อันนี้เข้าข่ายที่เขาจะช่วยอันที่สอง ถ้าเราลงทะเบียนขอรับการช่วยเหลือจากธกส.นี่เราจะต้องมีความสามารถในการสร้างรายได้ เราจะต้องมีรายได้จากการเกษตรนะครับหรือรายได้อื่น ก็ได้ที่มันเพียงพอที่จะชำระหนี้ธกส.ต่อไปเพราะว่าธกส.เขาช่วยเราแล้ว เขาให้เรากู้เงินเอาไปปิดหนี้นอกระบบแล้วเราก็ต้องผ่อนธกส.ต่ออันนี้เราต้องมีรายได้ อื่น ที่พอชำระหนี้ธกส.หรือมีรายได้จากการเกษตรที่พอชำระหนี้ธกส.ก็ได้อันนี้เงื่อนไขเป็นแบบนี้อันที่3กรณีผู้ที่จะ กู้เงินโครงการนี้ไปปิดหนี้นอกระบบนั้นถ้าท่านเป็นผู้อายุ 60 ปีขึ้นไปเขากำหนดให้มีทายาท หรือบุคคลในครัวเรือนอย่างน้อย1คนเป็นลูกหนี้ร่วมด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากลงทะเบียนแล้วธนาคารจะติดต่อกลับไปหาท่านตามช่องทางต่างๆที่ท่านทำรายละเอียดไว้ในการลงทะเบียนนะครับ เอาละครับ พี่น้องอสม.ถ้าท่านใดเป็นเกษตรกรด้วย เป็นลูกค้าธกส.อยู่แล้วด้วยทำนองนี้ และมีหนี้นอกระบบก็ลงทะเบียนได้ครับเราจะแนบลิงก์ให้กดลงทะเบียน ได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับลิงก์สำหรับกดเข้าไปลงทะเบียนจะอยู่ที่คอมเมนต์แรก ลิงก์ที่1ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ส่วนลิงก์ที่2ให้พี่น้องอสม.เข้าไปอ่านรายละเอียดข่าวนี้ข่าวโครงการ หนี้นอกบอกธกส.ครับ อยู่ลิงก์ที่2ของคอมเมนต์แรกอ่านรายละเอียดส่วนลิงก์ที่1ที่คอมเมนต์แรกกดลงทะเบียนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ